พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี
Line BK ปลากระป๋องสามแจ๋ว
อีลี่มึงนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ กูบอกให้เรียกรถไว้จะได้ไม่ต้องรอ
แล้วนี่ช้าขนาดนี้แล้วพวกพี่ๆเขาจะหักเงินเราปะวะเนี่ย
ไม่ตัดหรอก เพราะกูโกหกไปแล้วว่าจะมีหัวหน้ามาตรวจงาน บอกให้เขารอนิดหน่อยอาจจะไปถึงช้า
ค่อยโล่งใจหน่อยเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะด้วย
งั้น คืนนี้มึงทำโอทีไหมล่ะ กูเชียร์ให้
อุ้ยเอามึงหาโอทีให้กูดินะมี่
ได้ งั้นเดี๋ยวกูบอกพี่เขาให้เอง ไป รีบไปได้ละ
ไป
พวกนี้ขยันจัง ป่านนี้แล้ว ยังหางานได้ด้วย แม่ จะตีหนึ่งแล้ว ทำไมยังมาพับผ้าอยู่อีกไม่หลับไม่นอน
นี่เน่ เมื่อไหร่แกจะเลิกทำงาน PR ที่ร้านนี้สักทีละลูก ดูแกแต่งตัวแบบนี้สิ แม่เป็นห่วงแกนะเนี่ย
ก็คงทำไปเรื่อยๆอะแม่ เงินมันดี แถมลูกค้าก็ให้ทิปเยอะด้วย ส่วนเรื่องแต่งตัว หนูก็บอกแม่แล้วไงว่าใส่แค่เฉพาะตอนทำงานน่ะ
เอ้ย นี่ แม่ขอโทษนะเน่ ที่แม่ปล่อยให้ลูกทำงานคนเดียว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ แค่แม่กินยาตามที่หมอสั่ง ความดันไม่ขึ้นเบาหวานไม่ขึ้น แค่เนี้ยก็ช่วยเน่ได้มากแล้ว อีกอย่างนะ เราต้องอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะแม่
จ้ะ นี่ เดี๋ยวแม่ไปพักผ่อนก่อนนะลูกนะ
ค่ะ รักแม่นะ
แม่ก็รักลูก จ้ะ เอ้ย
แม่ เจ้าหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
แม่ไปซื้อยาแก้ไข้หน้าปากซอยลูกเนี่ยตัวยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
งั้นพาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมแม่ หนูกลัวเจ้าหนึ่งมันจะช็อกเพราะเป็นไข้หนักอะ
เน่ เน่มีเงินพอเหรอลูกหนูเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไปนะ
พอจ้ะแม่ หนูยังพอเหลือเงินเดือนนี้อยู่หลายพัน เอาเป็นว่า แม่พาเจ้าหนึ่งออกมานะ แต่หนูไปเรียกรถก่อน
จ้ะ
ที่เจ้าเล่ามาข้ายังไม่เห็นเหตุที่ทำให้วิญญาณของเจ้าเหลือเพียงแต่หัวเช่นนี้แรงจูงใจอะไรที่ทำให้เจ้าต้องมาพบเจอกับเรื่องเช่นนี้ได้
เงินเจ้าค่ะเงินฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาเงินไปจุนเจือครอบครัวค่ะจนทำให้ฉันขาดความยั้งคิดเผลอไปทำงานที่อันตรายเข้า
งั้นเล่ามา เจ้าได้ทำอะไรลงไปถึงได้ถูกฆ่าตายอย่างเวทนาเช่นนี้
แกลิปอันเนี้ยฉันเพิ่งถอยมาใหม่สีสวยมากดูดิ
เลิศสวยสวยสวย อ้าวเนเน่เป็นไงบ้างจ๊ะทำงานมาเกือบเดือนแล้วปรับตัวได้หรือยัง
ก็เริ่มคุ้นขึ้นบ้างแล้วอะต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่คอยช่วยแนะนำฉันอะ
ไม่เป็นไรนะแรกๆเราอ่ะก็เก้ๆกังๆแบบนี้แหละแต่ไม่มีอะไรหรอก
เออ แล้วนี่พวกเธอเลิกงานแล้วไม่เปลี่ยนชุดกลับบ้านกันเหรอ
จะรีบกลับไปทำไมงานประจำก็เริ่มกลางคืนตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรทำสู้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปหาเงินเพิ่มดีกว่า
PR ร้านเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกแล้วยิ่งเราความรับผิดชอบเยอะก็ต้องใช้เงินเยอะ อะไรที่ทำได้ก็ทำทั้งนั้นแหละ
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้มาทำงานเป็นงานเสริมหรอกนะแต่เป็นรายได้หลักที่เราต้องทำน่ะ
เออฮัลโหลจอมมี่ งานที่เธอไปทำต่ออะ งานอะไรเหรอ
ก็ไม่มีอะไรมากเป็นงาน entertain อะแต่ลูกค้ากลุ่มเนี้ยเป็นลูกค้า VIP ปกติเขาจะไม่ออกไปกินดื่มข้างนอกน่ะก็เลยต้องจัดงานที่บ้านแต่ได้เงินดีนะชั่วโมงละ 2,000 ถ้าเธอสนใจเนี่ยคราวหน้าฉันจะชวนเธอมาด้วย
ได้ ขอบคุณมากนะ
เนเน่มันจะทำงานกับพวกเราได้เหรอวะมึง
ใช่ ได้จังหวะพอดีเลยพวกพี่เขาให้กูหาเพื่อนเพิ่มอยู่พอดีเลย เนเน่ จำที่ฉันสอนได้ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง
จำได้ แต่ว่าเรื่องที่ฉันไม่กินเหล้าอ่ะพี่เขาโอเคใช่ไหมอ่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงพี่เขาโอเค เธอแค่ต้องออดอ้อน feel แฟนทำให้เขารู้สึกว่าเธอให้ความสำคัญเขาเป็นพิเศษอะ
แล้วพี่เขาจะไม่ลวนลามอะไรมากไปใช่เปล่า
กรณีของเธออะฉันบอกพี่เขาไว้แล้วว่าได้แค่โอบกอดตามที่ฉันตกลงกับเธอ
โอ๊ยถ้าเธอกังวลมากนักนะจะกลับไปก่อนเลยไหม
ถามอยู่นั่นแหละจะทำหรือไม่ทำเนี่ย
ทำฉันทำ
มันก็ไปกันได้แล้ว ลี่เตยวันนี้เธอสองคนดูแลพี่นิวนะเนเน่เธอดูแลพี่ปิงเพราะวันนี้พี่นิวเขาขอสอบ
ตามนั้นค่ะ
ตามนั้นค่ะ
พี่ปิง นี่เนเน่ค่ะน้องที่บอก
สวัสดีค่ะพี่ปิง เนเน่นะคะ
สวัสดีจ้ะน้องเนเน่
เนเน่ไปชงเหล้าให้พี่ปิงสิ ใจเย็นๆนะคะพี่ปิงน้องเพิ่งมารับงาน entertain ครั้งแรกค่ะ
น้องจอมมี่นี่เลือกคนที่ถูกใจพี่มากๆเลยนะ แบบนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่เพิ่มทิปส่วนตัวให้พิเศษเลย
จริงนะคะพี่ปิง ขอบคุณค่ะ
นี่ของพี่ปิงค่ะ
เห็นจอมมี่บอกว่า น้องเนเน่ดื่มเหล้าไม่เป็น ทำไมไม่เอาน้ำเรามาดื่ม
พี่ปิงดื่มแก้วนี้ให้หมดก่อนสิคะเดี๋ยวเนเน่ไปเอาน้ำอัดลมมาดื่มด้วย จอมมี่ตื่น ทำไมฉันมาอยู่ในสภาพแบบนี้อะจอมมี่ตื่น ตื่นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยฉันยังนอนไม่อิ่มเลยนี่เธอมอมยาฉันเธอให้พี่คนนั้นข่มขืนฉันเหรอ
นี่อย่ามากล่าวหาฉันนะแกนั่งคุยกับพี่เขาสองคนฉันรู้ได้ไงว่าแกคุยอะไรกัน
อย่ามาโกหกฉันไม่ได้ดื่มเหล้าด้วยซ้ำอ่ะแล้วฉันจะหมดสติลงไปได้ยังไงอ่ะแกไม่ได้ทำแบบที่คุยกันเอาไว้อ่ะทำไมทำกับเพื่อนแบบนี้วะ ฉันจะบอกทุกคน ฉันจะไปบอกทุกคนว่าแกเป็นแม่เล้าหลอกเพื่อนมาขายและไอ้พี่คนนั้นด้วยฉันจะไปแจ้งความจับมัน ท่านมัจจุราช ฉันทำได้แค่เพียงเท่านี้ค่ะ
ท่านทั้งสอง เห็นหน้าของมนุษย์พวกนี้แล้วใช่ไหมท่านไปลองสืบดูว่าความจริงของเหตุฆาตกรรมนี้เป็นอย่างไร
พระพุทธเจ้าค่ะ
ความต่ำช้าของมนุษย์บางคนคือยากที่จะหาสิ่งใดมาเทียบ
ใจมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง
หวังว่าใจของเจ้า คงไม่ลึก ที่จะหาความดีไม่เจอนะจันจิรา
อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกลัวแล้ว ฉันไม่มีทาง
มึงมันกรีดอีกแล้วอ่ะ